สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะทุกคนค่ะ นี่คือ แม่ขาวกับน้องโกโก้นะคะ พอดีคุณตั๊กเห็นเขานั่งเล่นอยู่ที่กำแพงน่ารักดีนะคะ เมื่อเช้ากาฬสินธุ์ยังฝนตกอยู่นะคะ แต่นี้เพิ่งหยุดนะคะ เด็กๆกินข้าวแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ เดี๋ยวครูตั๊กจะให้ดูอะไรนะคะ น้องดวงดีตอนนี้ปีนหลังคาครูตั๊กทุกวันเลยนะคะ แต่เขาลงมาเป็นแล้วนะคะ ทุกคน แต่กลุ่มแม่ขาวไม่เคยปีนหลังคาครูตั๊กเลยนะคะ ชาเย็นเป๊ปซี่นมสดนี่ก็กินข้าวหมดแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวครูตั๊กจะพาไปดูดวงดีอยู่บนหลังคานะคะ โกโก้ตกใจเสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ ทุกคน แน่ๆๆ <laughs> โกโก้ตกใจนะคะ วิ่งไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังเป็นสวนมะนาวของคุณอานะคะ ทุกคน ดวงดีครับ นี่ค่ะ ดวงดีอยู่ข้างบนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนไหนล่ะ เมื่อกี้วิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ วิ่งอยู่ตรงสันไทยนี้นะคะ ดวงดีดวงดีลงมาได้แล้วลูก นี่ค่ะ ทุกคนเห็นดวงดีไหมคะนี่ค่ะ ทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้คือปวดหัวมาก <laughs> ซนมากนะคะ แล้วนี่ครูตั๊กจะไม่อยู่3 วันนะคะ ต้องฝากดวงดีไว้กับคุณแม่นะคะ แต่คุณแม่ยังไม่กล้าอุ้มน้องนะคะ ดวงดีลงมาได้แล้วครับ นี่เป็นที่เล่นที่มีความสุขที่สุดของดวงดีนะคะ น่าจะขึ้นไปจับนกนะคะ เพราะนกจะอยู่บนสันไทยเยอะมาก นี่ห่วงมากเลยนะคะ เขาปีนได้ทุกช่องทางนะคะ โค้กแฟนต้าสไปซ์สมัยเป็นเด็กเคยปีนนะคะ แล้วลงไม่ได้สักตัวอ๋อน้องโค้กไม่เคยปีนนะคะ มีสไปซ์กับแฟนต้าปีนขึ้นไปแล้วลงไม่เป็นนะคะ แต่ตอนนี้น้องดวงดีลงเป็นแล้วนะคะ ทุกคน จะลงอยู่มุมหลังห้อง5หลังห้องนอนของสไปซ์นะคะ ดวงดีมันจะตกลูกให้ซนมากนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ ดวงดีครับ ดวงดีลงมาได้แล้วลูก ดวงดีครับ ลงมาได้แล้วลูก แต่ว่าถึงเวลาเขาลงมานะคะ ทุกคน ตอนนี้ปีนเก่งมากนะคะ ดวงดีลงมาได้แล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักคงลงมานะคะ ทุกคน ซนจริงๆวีรกรรมทุกเรื่องเลย แล้วนี่ยิ่งไม่อยู่ยิ่งจะไม่ได้ขังนะคะ ทุกคนบอกคุณแม่ไว้แล้วนะคะ คุณแม่จะแวะมาดูให้บ่อยๆนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ขังน้องดวงดีไม่เป็นนะคะ เพราะว่าต้องอุ้มต้องจับเขาแล้วเขากัดเก่งด้วยนะคะคุณดวงดีชอบงับมือนะคะ ทุกคน ส่วนสไปซ์กับน้องโค้กนะคะ ถ้าเขาอยู่ในห้อง5ครบนะคะ คุณแม่ก็จะขังให้นะคะ นี่น้องนมสดมากินข้าวรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใครๆเด็กๆเวลาหิวจะวิ่งมาที่โรงรถนะคะ ดวงดีครับ นี่ค่ะทุกคนเสียงดวงดีนี่ค่ะ นี่ค่ะ มาเรียกครูตั๊กอยู่บนหัวนะคะ เนี่ย ดวงดีครับลงมาได้แล้วลูก แม่ตั๊กจะอาบน้ำไปตลาดแล้วนะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่ไม่อยู่ด้วย ลงมาได้แล้วครับสุดหล่อของแม่ตั๊ก คิดว่าตัวเองเป็นจาพนมเหรอ ไม่ยอมลงนะคะทุกคนเนี่ยคือความซนของน้องดวงดีนะคะ โอ้ย เก่งมากนะคะตอนนี้สามารถวิ่งไปบ้านพี่ชายได้นะคะวิ่งไปกับกลุ่มแม่บี้ได้แล้วนะคะแล้วก็วิ่งกลับมาบ้านเองนะคะทุกคน แล้วนี่แม่ขาวนะคะ โกโก้ไปแล้วอานะพี่กล้านะคะทุกคนเดี๋ยวนี้พี่กล้าก็ ดีบ้างนะคะดีขึ้นบ้างแล้วแต่อารมณ์นะคะ <laughs> วันนี้ไม่มีอะไรนะคะทุกคนเช้านี้เก็บภาพบรรยากาศหลังกินข้าวเช้าเสร็จมาให้ดูว่าเด็กๆทำอะไรกันบ้าง อ๋อเดี๋ยวจะพาไปดูสไปซ์กับแม่ดำเล็กอยู่ในห้องนะคะเพราะว่าน้องโค้กวิ่งไปเล่น บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะนี่ค่ะหลังนี้ที่เห็นอยู่นี้นะคะน้องโค้กขึ้นไปเล่นบนระเบียงเมื่อสักครู่เห็นอยู่นะคะเก็บภาพไม่ทัน แม่ขาว ทุกคนดูแม่ขาวนะคะหลังทำหมันมาแม่ขาวอ้วนขึ้นนี่ค่ะทุกคนให้เห็นเลยขาว อ้วนจริงๆนะคะนี่ดวงดีอยู่ข้างบนนะคะทุกคนนี่ค่ะ ดูภาพเนี่ย <laughs> โอ้ยดวงดีลงมาได้แล้วครับเห็นไหมแม่ตั๊กอยู่กับแม่ขาวอะลูกลงมาได้แล้วลูก เนี่ยกลุ่มแม่ขาวไม่เคยปีนหลังคาครูตั๊กสักครั้งเลยมีแต่ดวงดีสร้างวีรกรรมนะลงมาลงมา เนี่ยสน <laughs> ค่ะทุกคนคะยังไงเช้านี้ครูตั๊กเก็บภาพน่ารักน่ารักของสมาชิกมาฝากเดี๋ยวเราไปดูโคกกับ เดี๋ยวเราไปดูแม่ดำเล็กกับสไปในห้องเรียนครูตั๊กต่อนะคะเขากินข้าวอยู่ในนั้นนะคะเพราะว่าแม่ดำเล็กตื่นสายนะคะนายดวงดีกำลังหาทางลงนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะเขาหาทางลงอยู่ตรงปลายไม้ไผ่ตรงนั้นนะคะนี่ค่ะลงมาแล้วค่ะทุกคนนะคะ นี่ค่ะนี่คือความเก่งของดวงดีนะคะทุกคนนี่ค่ะ อายุดวงดีตอนนี้น่าจะ3 เดือนครึ่งนะคะ นี่ลงมาแล้วเรียบร้อยหายห่วงนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาจะลงตรงเครื่องซักผ้าครูตั๊ก แน่ <laughs> เนี่ย นมสดเลยวิ่งมาเลยเห็นน้องปีนลงมาแล้วนมสดมาแล้วนะคะ นมสดแม่ขาวนะคะ นมสดอิ่มแล้วใช่ไหมคะนี่ดวงดีลงมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ลิงน้อยแสนซนของคุณครูตั๊กใครดื้อคะมาให้แม่เปี๊ยะหนึ่งครั้งเปี๊ยะนี่ตีตูดแล้วหนึ่งครั้ง แม่ตีตูดหนึ่งครั้งทำผิด3 วันอยู่กับคุณยายนะคะแล้วห้ามซนกับคุณยายไม่ต้องมารักเขาเลยไม่ต้องมาอ้อน ไม่ต้องอ้อนทำผิดนะลูก น้องทำผิด ดวงดีทำผิด ชอบปีนทุกวันแม่ก็เป็นห่วงโดยเฉพาะช่วงฝนตกยิ่งห่วงนะคะทุกคน ห่วงมากเดี๋ยวเราไปดูโคก เดี๋ยวเราไปดู แม่ดำเล็กกับสไปซ์กันนะคะเล่นอยู่นี่นะเล่นอยู่นี่นะเดี๋ยวแม่ไปห้องเรียนแล้ว พอดีคุณตั๊กหันมาเห็นน้องตัวเล็กพอดีนะคะวันนี้จะพาตัวเล็กไปหาคุณหมอนะคะ เพราะตัวเล็กไม่ค่อยสบายนะคะทุกคน เนี่ย แต่ว่าวันนี้เริ่มร่าเริงเพราะว่าตาของตัวเล็กเปลี่ยนสีนะคะทุกคนถ้าเปลี่ยนสีก็คือเขาจะเจ็บปวดอยู่ในร่างกายนะคะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้ พี่ชายจะพาตัวเล็กไปหาคุณหมอปอยนะคะเพราะว่าแล้วก็เขากินข้าวแล้วเขาอาเจียนนะคะ2 วันแล้ววันนี้น่าจะไปก่อนเที่ยงนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอาการตัวเล็กให้ฟังด้วยนะคะ <laughs> เป็นคู่หูบัดดี้สุดรักของน้องดวงดีนะคะพี่ตัวเล็กนี่ตอนนี้อายุน่าจะประมาณ6 เดือนกว่าๆแล้วนะคะทุกคน6 เดือนกว่า นี่ค่ะความสุขของดวงดีกับตัวเล็ก แต่ละวัน พันวีรกรรม <laughs> นี่ค่ะ เลี้ยงเขาแล้วก็รักมากนะคะทุกคนรักมากๆเลย นะคะเดี๋ยวปล่อยให้ดวงดีเล่นกับตัวเล็กอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นะคะแม่บี้มาแล้วนะคะแม่บี้เดินตามตัวเล็กมานะคะตามลูกตัวเองมานะคะนี่ค่ะ เล่นอยู่นี่3 ตัวนะแม่ไปดูสไปซ์ก่อน กับแม่ดำเล็กก่อน นู่น <laughs> ทุกคน แม่ดำเล็กกับสไปซ์อยู่ในห้องเรียนนะคะ ไปตามหาน้องโคกไปไหนอิ่มหรือยังไปเดี๋ยวแม่เก็บชามข้าวนะคะอิ่มหรือยังอิ่มแล้วนะแม่ดำเล็กอิ่มแล้ว เห็นไหมคะ เขาจะสันโดษหน่อยนะคะคุณแม่ดำเล็กจะนอนกับลูกเป็นบางวันนะคะในห้องเบอร์5นะคะดำเล็กคะ ดำเล็กเหมือนกันนะคะ เลี้ยงมา4 ปีแล้วนะคะ หลงมาจากไหนก็ไม่รู้หลงมาจากน่าจะมาจากซอยข้างหลังนะคะทุกคน หลังจากคลอดโค้กแฟนตาสไปแล้วคุณตั๊กก็ ทำหมันให้เขานะคะเขาก็เลยสุขภาพดีแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้นะคะ เนี่ยมีผมงอกด้วยอ่ะแก่แล้วดำเล็กคะ ดำเล็ก อุ้มได้กอดได้จุบได้นะคะดำเล็ก <laughs> เห็นดำเล็กแล้วคิดถึงดำใหญ่นะคะทุกคน29 สิงหาที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบที่ดำใหญ่ตาย ไป1 ปีนะคะหลังจากที่ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะทุกคน ถ้าใครที่ตามครูตั๊กตั้งแต่แรกจะจำพี่ดำใหญ่ได้นะคะ ดำใหญ่ก็คือลูกแม่ขาวในคอกแรกๆในรุ่นแรกๆนะคะ เอ้า สาวสวยของคุณครูตั๊กนะคะ พี่สไปซ์นะคะ สไปซ์ยังไม่อิ่มเหรอคะลูกยังไม่อิ่มเลยอ่ะกินกินกินแล้วเดี๋ยวไปตามหาพี่โค้กกลับบ้านให้คุณแม่ตั๊กนะคะ ค่ะทุกคนคะยังไงเช้านี้คุณตั๊กขออัปเดต กิจกรรมของเด็กๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอตัวไปตลาดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นคุณตั๊กต้องเตรียมตัวเดินทางแล้วค่ะ พอดีจะไปเที่ยวที่ อยุธยานะคะคุณตั๊กจะไปไหว้พระเก้าวัดที่อยุธยา ทำบุญวันเกิดย้อนหลังนะคะ จริงๆจะไปตั้งแต่วันเกิดแล้วแต่พอดีไม่สบายเลยได้เลื่อนนะคะ เลื่อนทั้งทริปเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะให้คุณแม่ดูเด็กๆให้ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งที่บ้านสวนแล้วก็ที่ห้องเรียนด้วยแล้วก็คุณตั๊กก็หยุดสอนไปในตัวด้วย ยังไงวันนี้คุณครูตั๊กลาทุกคนไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานเช้าวันอังคารนี้นะคะ ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ